ทุกคนทุกคนทุกคนเราถึงแก่งไฮแล้ว มาแล้วนะทุกคนแก่งไฮ เดินมาแก่งไฮแก่งไฮเดี๋ยวให้ดูนะ ดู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 ข้างล่าง นี่เลย อ๋อไม่ใช่มันยังเพิ่งอัดอยู่ดูมาคนนี้ อ่ะนุพงศ์
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ครูแม่ตอนนี้เราก็เดินทางพร้อม ขนม นะจ๊ะ เรือลงแพมีเรือด้วยเขาจะให้เรือเราไหมอ่ะ เอง เฮ้ มันมันยุบนะครับ น้ำมาก <laughs> ได้ล่วงคนเดียวใช่ไหม ขึ้นแพ หุย เขามีลำโพงให้เรา อืมอันนี้ห้องนอน ว้าว พักแล้ว
ของแน่ ทบทวนอีหยังต่อยังที่กำลังเกิด เรื่องธรรมชาติ